สวัสดีชาวร็อกค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังอีกแล้วนะคะ ไม่มีดนตรีค่ะ เพราะขี้เกียจเล่น <laughs> มาฟังกันเลยเพลงเขาที่เพิ่งเจอหรือเธอที่มาก่อนค่ะ one two three
ถ้าให้ตัวฉันเลือกตามหัวใจก็คงเลือกเขา ถ้าเอาเหตุผลว่าตามที่ถูกก็คงเลือกเธอ ตั้งแต่มีเขาฉันเองรู้สึกอุ่นใจเสมอ แต่ว่าเธอนั้นเป็นคนที่มาก่อนมันเหนื่อยหัวใจ จะยังไงคนหนึ่งก็ต้องเจ็บ หากว่าฉันตัดสินใจ จะยังไงคนหนึ่งก็ต้องปวด จะให้ฉันทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ แต่จะบอกว่ารักเธอไหมก็รัก แต่จะบอกว่ารักเขาไหมก็รัก แต่จะบอกว่าตัวฉันเองก็ลำบากไปทั้งหัวใจ และจะบอกว่ามีหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้เข้ามาอยู่ภายในหัวใจ และไม่ว่าอย่างไร เมื่อคำตอบสุดท้าย ก็ไม่ได้อยากทำร้ายใคร อาจจะเป็นฟ้าแกล้งกันหรือเปล่าเรื่องเธอและเขา อยากให้ตัวฉันได้ลองพิสูจน์จุดยืนในหัวใจ และในเกมนี้ต้องมีน้ำตาหนึ่งคนที่ไหล แต่จะให้ฉันถอนตัวทุกอย่างก็คงสายไป จะยังไงคนหนึ่งก็ต้องเจ็บ หากว่าฉันตัดสินใจ จะยังไงคนหนึ่งก็ต้องปวด ใจฉันทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ แต่จะบอกว่ารักเธอไหมก็รัก แต่จะบอกว่ารักเขาไหมก็รัก แต่จะบอกว่าตัวฉันเองก็ลำบากไปทั้งหัวใจ และจะบอกว่ามีหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้เข้ามาอยู่ภายในหัวใจ และไม่ว่าอย่างไร เมื่อคำตอบสุดท้าย ก็ไม่ได้อยากทำร้ายใคร โอ้ จะยังไงคนหนึ่งก็ต้องเจ็บหากว่าฉันตัดสินใจ จะยังไงคนหนึ่งก็ต้องปวดใจฉันทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ แต่จะบอกว่ารักเธอไหมก็รักแต่จะบอกว่ารักเขาไหมก็รักแต่จะบอกว่าตัวฉันเองก็ลำบากไปทั้งหัวใจ และจะบอกว่ามีหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้เข้ามาอยู่ภายในหัวใจ และไม่ว่าอย่างไรเมื่อคำตอบสุดท้ายไม่ได้อยากทำร้ายใคร
ขอบคุณค่ะ